ปูอลาสก้าพี่น้อง 10 กิโลค่ะ เดี๋ยวสิต้มกันเนาะค่ะพี่น้อง ต้มเฮ็ดน้ำจิ้ม ใหญ่ๆ เป่งๆ เลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง แช่แข็งเนาะค่ะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิต้มได้จักชิ้น มาเบิ่งกันเนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้างล่างมีอีกหนึ่ง เจ็ด แปด เก้าเนาะค่ะ มันขามันใหญ่เนาะ แช่แข็ง เบิ่ง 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 สุดยอดเลยค่ะ ขาใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวเรียบร้อยค่ะ สิต้มเนาะค่ะพี่น้อง